เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
หิวข้าวเว้ย หากินข้าวกัน
ไปกินข้าวบ่ได้เราต้องบ่มีเงินน้อย
ไอ้ร้านที่เราเปลี่ยนซิมอยู่หั่นนี่บ่ ฮะ เห็นบ่ร้านเราเคยเปลี่ยน
ลงไปอีกก่อน ลงไปเบิ่งสถานก่อนปะ
ไปไส ไป
ไปเบิ่งเฮาเฮาไปแลกเงินเลย
ไป ห้อยกระเป๋าเงินอยู่ไสกระเป๋าเงินข่อยหายตัว ย่างตลาดก่อนพี่น้องย่างหา แลกเงินก่อน
โจ๊กโจ๊กโจ๊ก
หาแลกเงินเลยก่อน
เขาบ่มีเขาเนี่ยมันจะจ้ามาเจอนะเจ้าละเกียดฉันชื่อหนังหนามันโหลดเกงอีหยังนี่เนี่ย
โอ้ย
นี่ตลาดเมืองลาวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เที่ยว
คือหนังหนามาดูว่าซั่น
แลกเงินก่อน ซื้อหยังไปกินน้อน้อมื้อนี้
เอาเขาเปลี่ยนเงินอยู่ไสวะ
นี่ดิ แลกเงินเขา หมางหมดแล้ว
ร้านเขาเปลี่ยนเงินอยู่นี่อยู่ไส แล้วข่อยมาผิดร้านบ่โอ้ดิ
อ๋อ รถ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  เปลี่ยนเงินเปลี่ยนเงิน มีเข่าแล้วเว้ย โอ้มาพี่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 
อ้าวเหรอ
ก็ได้ทาง
ทางไหนวะ
นี่ทางพี่เบื้องพี่
เปลี่ยนสองพันห้า